ดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว OPPO A ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เป็นเครื่อง เอ่อ เปิดตัววันที่ เก้า กันยายนนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ จาก นี่นะครับก็ เครื่องนี้มีสเปคตามนี้เลยครับ สเปค OPPO A ห้า สองพันยี่สิบ ซี พี ยู Snapdragon หกหกห้า ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แรม สาม รอม หกสิบสี่ ระบบปฏิบัติการ ColorOS เก้า Android เก้า สามารถอัปเดตเป็น Android สิบ ได้ หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี กล้องหลัง สิบสองบวกแปดบวกสองบวกสอง กล้องหน้า แปด ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้ที่ Lazada หรือ Shopee และร้านที่ขายมือถือ
รีวิว OPPO A ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ เล่นเกม Free Fire นะครับ ดูกันครับ ไปในเกมกันเลยครับ